คือคำว่าปาฏิหาริย์เนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์แล้วก็เป็นธรรมอันยวดยิ่งของมนุษย์ ต้องผ่านความเพียร ถึงจะทำได้ทุกคนทำได้ ถ้ามีความเพียรพอ นี่ปาฏิหาริย์เนี่ยพระศาสดาตรัสไว้สามอย่าง อย่างที่หนึ่งก็คือ อิทธิปาฏิหาริย์ อันที่สองเนี่ยอาเทศนาปาฏิหาริย์ อันที่สามคือ อนุสาสนีปาฏิหาริย์ อิทธิปาฏิหาริย์กับอาเทศนาปาฏิหาริย์เนี่ยเป็นปาฏิหาริย์ของปุถุชน ไม่ใช่ของอริยะ ปาฏิหาริย์ตรงนี้ไม่สามารถแก้ปัญหาความแก่เจ็บตายได้ ปาฏิหาริย์ตรงนี้เป็นอย่างไรพระศาสดาตรัสกับเกวัตตะ บอกว่าเกวัตตะภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมแสดงฤทธิ์ได้หลายอย่าง คือคนเดียวเป็นหลายคนก็ได้ หลายคนเป็นคนเดียวก็ได้ ทำให้ปรากฏก็ได้ทำให้หายไปก็ได้ทะลุฝากำแพงภูเขาไปได้ไม่ติดขัดเหมือนไปในที่ว่างก็ได้ ผุดขึ้นดำลงแม้ในแผ่นดินเหมือนในน้ำก็ได้ เดินบนน้ำไม่แตกเหมือนเดินบน แผ่นดินก็ได้ เหาะไปในอากาศเหมือนนกก็ได้ ลูบคลำพระจันทร์พระอาทิตย์ซึ่งมีฤทธิ์มีอานุภาพมากด้วยฝ่ามือก็ได้ ใช้อำนาจด้วยกายไปตลอดพรหมโลกก็ได้ นี่คือลักษณะของอิทธิปาฏิหาริย์ แต่คนที่ทำอิทธิปาฏิหาริย์ได้เนี่ย แก่ไหม เจ็บไหม ตายไหม ตายตายแล้วพ้นทุกขติไหม ไม่พ้นเพราะว่าไม่ใช่โสดาบัน คือมันเป็นของปุถุชนน่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่พระพุทธเจ้าเนี่ย ทรงต้องการให้ สัตว์ทั้งหลายเข้าถึง ซึ่งถ้าที่พระเจ้าเทียบเนี่ย อิทธิปาฏิหาริย์กับอาเทศนาปาฏิหาริย์ที่สมณพราหมณ์เหล่าอื่นเขาก็ทำได้อยู่เนี่ย พระศาสดาเปรียบเหมือนน้ำสองสามหยด แต่การเข้าถึงอริยบุคคลขั้นโสดาบันเนี่ย มันคือน้ำในมหาสมุทร โยมลองดูแล้วกัน พระเจ้ามองอิทธิปาฏิหาริย์นี่มันคือน้ำสองสามหยดนะ คือไร้ค่ามากเลย ไร้ค่ามากเพราะว่าโยมตายไป อิทธิปาฏิหาริย์ไม่ได้ตามไปด้วย ตายไปแล้วก็ต้องไปรับทุกขเวทนาในนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย ให้มองเห็นโทษตรงนี้ด้วย พระศาสดา ตรัสกับเกวัตตะตรงนี้ว่าเราเล็งเห็นโทษในอิทธิปาฏิหาริย์อย่างนี้แลจึงอึดอัด ระอาเกลียด ถ้าอีกสำนวนหนึ่งจะบอกว่าอึดอัดขยะแขยงเกลียดชังต่ออิทธิปาฏิหาริย์ อีกอันหนึ่งคืออาเทศนาปาฏิหาริย์ ภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมทายใจทายความรู้สึกในใจทายความนึกคิด ทายความตรองของสัตว์ ของบุคคลอื่นได้ว่าใจของท่านเป็นอย่างนี้ ใจของท่านเป็นไปโดยด้วยอาการอย่างนี้หรือโดยอาการอย่างนี้นะจิตของท่านเป็นดังนี้ ดูก่อนเกวตะเราเล็งเห็นโทษในอาเทศนาปาฏิหาริย์อย่างนี้แลจึงอึดอัดระอาเกลียด อาเทศนาปาฏิหาริย์ นั้นพระศาสดา ไม่ได้พึงพอใจ ในอาเทศนาปาฏิหาริย์ กำหนดรู้ใจ ก็ใจจริงๆมันก็ไม่ใช่ของเรารู้ไปก็เท่านั้นไปรู้ของปลอมอ่ะไม่รู้รู้ไปทำอะไร ถ้าเราละนันทิเรื่อยๆหรือเรามองว่าจิตเราที่ปรุงเนี่ยก็ไม่ใช่ของเรา คนรู้ไปก็เท่านั้นใช่ไหม รู้ไปแล้วเราก็ทิ้งรู้ไปแล้วเราก็ทิ้ง การรู้ไปก็ไม่มีประโยชน์ ส่วนอนุสาสนีปาฏิหาริย์ เป็นอย่างไร อนุสาสนีปาฏิหาริย์ พระองค์บอกว่า ภิกขุในธรรมวินัยนี้ ย่อมพร่ำสอนอย่างนี้ว่าท่านจงตรึกอย่างนี้อย่าตรึกอย่างนั้นจงทำในใจอย่างนี้อย่าทำในใจอย่างนั้น จงละสิ่งนี้จงเข้าถึงสิ่งนี้อยู่เถิดนี้เรียกว่าอนุสาสนีปาฏิหาริย์ คำพูดเฉยๆเนี่ยดูเหมือนไม่มีอะไร แต่มันคือสิ่งที่ ผู้ฟังเนี่ยเมื่อฟังแล้วจะ ก้าวข้ามปุถุชนภูมิขึ้นเป็นอริยะ ขึ้นเป็นผู้ประเสริฐ ประเสริฐคือรู้หนทางออกจากความแก่ความเจ็บความตายได้